กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับวันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับที่บ้านกกอกนะครับจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับแต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ คลิปนี้ลุงภูก็จะขอมาพูดถึงน้องจักรีกันสักหน่อยนะครับ ซึ่งหลังจากที่น้องจักรีเนี่ยโดนโซเชียลหาว่าเป็นคนกลับกลอกนะครับ ซึ่งล่าสุดน้องจักรีก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้งนะครับโดยการโพสต์ Facebook นะครับว่า ผมกลับมาเพื่อขยี้สิ่งที่สังคมสงสัย ยิ่งฟ้องผมยิ่งไม่อยากหยุด เพราะเหมือนพวกคุณร้อนตัวแต่กลับหายเงียบมีดังนี้ รออีกหน่อยพยายามให้พ่อช่วยหาข้อมูล เรื่องข้าว3 ตันก็เงียบเรื่องถุงมือข้างร่างไร้วิญญาณ ที่พากันฟ้องผมก็เงียบ เรื่องรายปลอมก็เงียบเรื่องเส้นผมขนเพชรก็เงียบ เรื่องเสื้อผ้าน้อง และผล DNA ที่มีการตรวจจากโรงพยาบาลอุบลราชธานีกับตรวจที่โรงพยาบาลตำรวจ ผลพิสูจน์หลักฐาน DNA ไม่ตรงกันถ้าจะฟ้องให้จับคนร้ายที่ทำน้องชมพู่ได้เมื่อไหร่ ถ้าพวกคุณจะฟ้องผมยินดีต้อนรับทุกหมาย เพราะสังคมมีสิทธิ์ที่จะสงสัยทุกคนในหมู่บ้าน เพราะไม่ให้ความร่วมมือ และยังจับคนร้ายไม่ได้ พวกคุณก็มีสิทธิ์ที่จะโดนสังคมสงสัยได้มีอีกหลายอย่างที่มันคาใจสังคมและเงียบหายไป7 เดือน ซึ่งสรุปนะครับก็คือน้องจักรีเองเนี่ยจะขอลุยหาความจริงเรื่องน้องชมพู่และอีกหลายๆสิ่งตามที่โพสต์ไว้นะครับที่ได้เกิดขึ้น และยังเป็นที่น่าสงสัยของทางสังคม ซึ่งคาดว่าตัวน้องเองนะครับครั้งนี้คงจะได้ปรึกษาผู้ใหญ่แล้วและคงจะระมัดระวังตัวมากขึ้นในการที่จะพูดอะไรออกไปเพื่อไม่ให้มีปัญหาเรื่องของการถูกฟ้องตามมานะครับ อย่างไรนะครับถ้าน้องจักรีจะทำอะไรก็ขอให้คิดดีๆและเชื่อว่าทุกคนก็คงอยากจะรู้ความจริง ยังไงก็ขอเอาใจช่วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า50คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ